แม่แก้วเผยอีกมุมลูกชายณเดชน์ป้อนข้าวดูแลคุณพ่อน่าชื่นชมมากๆ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นซุปตาเบอร์ต้นของประเทศที่ไม่มีใครไม่รู้จักเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับณเดชน์ คุกิมิยะ หนุ่มหล่อที่ใครๆหลายคนนั้นยกให้เป็นพระเอกในดวงใจ ด้วยนิสัยส่วนตัวของณเดชน์นั้นก็ไม่หวือหวาใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้นรถไฟฟ้าใส่รองเท้าแตะด้วยเหตุนี้จึงทำให้ใครหลายคนนั้นหลงรัก และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของคุณแม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของพระเอกหนุ่มณเดชน์นั้นกำลังป้อนข้าวให้กับคุณพ่อที่นอนป่วยติดเตียง ซึ่งหลายๆคนนั้นก็คงทราบกันว่างานของณเดชน์นั้นเยอะมากๆ แต่เจ้าตัวนั้นก็ยังหาเวลาว่างมาดูแลคุณพ่ออยู่บ่อยครั้ง ไม่แปลกใจจริงๆเลยล่ะค่ะที่ใครๆก็หลงรักหนุ่มณเดชน์ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ